ที่ ผมเองไม่ได้มาทำคลิปมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าก็มี ทำธุระส่วนตัวอยู่นะครับ ทีนี้ในช่วงนี้ก็ในช่วงโควิด ก็ดูแล้วก็ ยังพอมีเวลาที่จะ มาทำคลิป ให้ความรู้หรือให้การแนะนำนะครับ จากประสบการณ์ที่ เราได้ศึกษาและค้นคว้ามานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเหล็กไหลเงินยวงกันนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่จะอธิบายวันนี้ก็มีเกี่ยวกับเหล็กไหลเงินยวงก็คือ รูปพรรณสันฐานนะครับ รูปพรรณสันฐานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กายภาพที่เห็นเป็นยังไง แล้วก็การทดสอบ นะครับ แล้วก็ พุทธคุณที่ เขาที่ หลายๆท่านได้ พูดมานะครับ แล้วก็จากที่ตัวเองประสบมานะครับ เป็นยังไง วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดให้กับท่านนะครับ ที่สนใจกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาดูเรื่องสันฐานกันก่อนนะครับ รูปพรรณสันฐานของเหล็กไหลเงินยวง พูดถึงเหล็กไหลนี้มันมีหลายชนิดนะครับ หลายคนก็มักจะคิดว่าเป็นเหล็กดำๆ เป็นก้อนดำๆนะครับ เป็นเหมือนลูกลักบี้ที่เราเห็นกัน นะครับ มีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ก็เชื่อว่าหลายคนก็เคยเห็น และหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นและไม่รู้นะครับว่ามี ที่เห็นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ซึ่งเหล็กไหลชนิดนี้ มีรูปลักษณะที่แตกต่าง จากเหล็กไหลตัวอื่นนะครับ จากที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยก็คือว่าหนึ่งละสี สีของเขาเนี่ย ถ้ามองจากใน คอมพิวเตอร์นะครับที่ท่านเห็นตัวนี้เนี่ยนะครับ อาจจะไม่เหมือนของจริงเท่าที่ควรเนื่องจากว่าเกิดจากแสง นะครับ แล้วก็จอแสดงผลของ ท่านนะครับ ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเป็นสีซีดๆบางคนก็เข้มๆ แต่โดยจริงแล้วผมอยากจะให้ท่านนึกถึง โครเมียมนะครับ โครเมียม จะประมาณนั้นแหละครับ ลักษณะคล้ายๆโครเมียม มีความ วาวนะครับ มีความวาว นะครับ มีประกายในตัว ลักษณะผิวเนี่ยจับดูจะลื่นๆนะครับ ไม่ได้ จะไม่ฝืดเลยนะครับ จะไม่ฝืด แต่ก็จะไม่ลื่นเหมือนประหลอดนะครับ จะไม่ขนาดนั้น นะครับ ประหลอดสำเร็จถ้าคนไหนที่เคยจับนะครับ จะรู้สึกเลยว่ามันจะลื่นมือแบบ ลื่นมาก แต่เหล็กไหลเงินยวงนี้จะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ลื่นขนาดนั้น เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ มีความเป็นเหล็กในตัวนะครับมีความเป็นเหล็กในตัวกล่าวคือถ้าเราใช้แม่เหล็กดูดเนี่ยติดนะครับติด แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาเหล็กไหลเงินยวง2ชิ้นมาติดกันเนี่ยเขาก็จะไม่ติด แล้วก็จะไม่บวกแล้วก็จะไม่ผลัก นะครับ ก็แปลกดีนะครับอันนี้แปลกดี รูปร่างที่เห็นก็คือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะกลมๆ มันจะไม่เป็นสันฐานที่ชัดเจนนะ ก็ขอให้ท่านดูในภาพนี้นะครับเป็นยังไงครับก็จะเห็น เป็นเหมือน ยวงยวงหวีหวีนะครับ จะไม่กลม จะไม่รี นะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีเอาเป็นว่าเรียกเหมือนอย่างที่เห็นนี่นะครับนี่เนี่ย จะประมาณนี้ ส่วนมากที่เจอนะครับ ส่วนมากที่เจอผิวท่านจะเรียบนะครับ เรียบ หากเรามองดูตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงช่างแล้วนะครับ คิดว่ามนุษย์เราทำได้ไหมครับอย่างเงี้ย เรามองดูดีนะครับ มนุษย์เราทำได้ไหมครับ ผิวเรียบขนาดนี้แล้วก็เป็นหยักเป็นอะไรเนี่ย แต่ก็มีคนทำนะครับมีของปลอมอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวจริงแล้วเห็นแล้วคนโอจะถึงบางอ้อแล้วครับมันคนละเรื่องเลยนะครับมันเหมือนกับ ฟ้ากับเหวเลยนะครับถ้าเราเจอของจริงอย่างเงี้ยนะครับ ให้จำติดตาไว้นะครับแคปหน้าจอไว้หรือ ดูที่ผมพลิกไปพลิกมาเนี่ยก็เราลองนึกภาพตามนะครับ สันฐานท่านจะประมาณนี้ นี่ครับอีกก้อนหนึ่งนะครับอันนี้อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นก้อนข้างใน เดี๋ยวผมจะใช้กล้อง180เท่าส่องอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดู ภาพรวมก่อนนะครับดูภาพรวม อาจจะตาลายนิดนึงนะครับพอดีมันไม่มีอะไรจับนะครับใช้มือธรรมดาจับ นี่นะครับ สันฐานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าก่อนว่านะครับเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเป็นเหล็กไหลที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกเลยนะครับ เนื่องจากว่า เหล็กไหลชนิดนี้เนี่ย มีญาณของ พวกฤาษีนะครับพวกฤาษีหรือนักบวชที่มีญาณชั้นสูงนะครับ ที่หลังจากที่ได้ละสังขารจากโลกมนุษย์ไปแล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะมาบำเพ็ญบุญนะครับโดยการที่มาเอาดวงจิตนะครับมาสถิตอยู่ตาม เนี่ยนะครับตามพวกเหล็กไหลอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะหากท่านไหนที่ได้เหล็กไหลประเภทนี้นะครับหมั่นทำบุญนะครับแล้วก็ ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลรำลึกถึงท่านนะครับเพื่อที่ท่านจะได้บำเพ็ญตบะหรือบำเพ็ญบุญต่อไปนะครับมาร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ส่วนมากแล้ว ท่านจะมีพุทธคุณทางด้าน แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาด เมตตามหานิยมนะครับอันนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ผมประสบเจอตัวเองบ่อยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ของมีคมนะครับของมีคม ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้ท่านนะครับ ส่วนมากแล้วก็คือโดนอะไรนิดหน่อยนะครับก็จะได้เลือดตลอดนิ้วมือเนี่ย แต่เมื่อไหร่ที่ผมแขวนท่านนะครับมีท่านอยู่ในคออยู่ในกระเป๋าเสื้อเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีสักครั้งนะครับไม่เคยมีสักครั้งที่จะได้มีเลือดเลยไม่เคยมี นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อัศจรรย์ นะครับ การที่ผมได้มาก็คือผมได้มาจากพระธุดงค์นะครับท่านให้มาอันเนี้ย ไปปฏิบัติธรรมกับท่านแล้วก็ ท่าน เมตตาให้มานะครับ ตอนที่ให้มาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดนะ ตอนที่ให้มามันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะครับเล็กๆนะครับเล็กๆเล็กเหมือน ช่อด้านหลังนะครับด้านหลังอะไรเล็กๆประมาณนั้นแหละ อยู่กับผมประมาณ3 ปีกว่า4 ปีนะครับ4 ปี ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะก็คือแค่ ใส่คอใส่อะไรปกติ แต่ทีนี้ผมไป ศึกษากับอาจารย์ ไปดูคลิปของอาจารย์บุรพานะครับแล้วก็เคยไปปรึกษากับท่านอยู่ ท่านก็ให้แนะนำว่าลองเลี้ยงด้วยน้ำผึ้ง นะครับเอาน้ำผึ้งใส่ลงดูเอาน้ำผึ้งให้เขา แช่อยู่ในน้ำผึ้งแล้วก็วันไหนที่เป็น วันเพ็ญนะครับพระจันทร์ออกเต็มดวงอะเนาะเอาเขา ไปอาบแสงจันทร์ ผมก็ลองทำตามนะครับลองทำตาม ปรากฏว่านะครับผมเอาออกมาสักวันสองวันให้หลังก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยนะครับ มานั่งพิจารณาดูผมขนลุกเลยเพราะว่า ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดูเหมือนว่าถ้าเป็นคนก็เหมือน ได้กินอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นก็อ้วนขึ้นพีขึ้นนะครับ นี่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ บางคนก็อาจจะว่าผมเพ้อเจ้อนะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัตตังกันนะครับผมเองก็ ห้ามใครไม่ได้เรื่องเชื่อ ผม สัมผัสอย่างไรเจออย่างไรผมก็เล่าให้ฟัง ส่วนจะเชื่อไม่เชื่ออันนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความเห็นของท่านนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูภาพขยายกันนะครับว่าเนื้อของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ขยายคลิปเมื่อกี้นะครับทีนี้ผมก็จะให้ดู เพิ่มเติมขยาย180เท่านะครับ ทีนี้เรามาดู ส่วนด้านล่างก่อนนะครับที่ผมจะให้ดู นะครับเป็นรูปพรรณสันฐานที่เราสังเกตได้ คือตรง ส่วนปลายแล้วก็ ตรงขอบทั้งหลายนะครับจะไม่มีมุม สังเกตดูเลยนะครับจะไม่มีมุมจะโค้งๆจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เกือบทุกก้อนเลยนะครับเกือบทุกอันเลย นะครับผมให้ดูไปอีกเห็นไหมครับ ก้อนนี้ก็เหมือนกันไม่มีนะครับจะกลมๆโค้งๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกันคือไม่มีคม ไม่มีคมผิวจะเรียบ มาดูตัวใหญ่ตรงปลายสุดนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะคล้ายๆโครเมียมเลย จะมีการสะท้อนแสงเวลาที่เราเอามือไปนี่นะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะสะท้อนแสงเห็นไหมครับนี่ เงา เนื่องจากว่า เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ ผมเองก็ไม่มีความรู้ถึงระดับว่าประกอบไปด้วยสารอะไรนะครับ มีส่วนผสมทางเคมีอะไรผมคงไม่ขนาดนั้น เพราะว่า เอาเป็นว่าเราสะสมแค่ใจรักนะครับไม่ได้เป็นวิชาการขนาดนั้น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูพลิกอีกด้านหนึ่ง เหล็กไหลเงินยวงนะครับต้องเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้ ตรงไหนที่มีรอยที่มันหลุดออกจากตัวเก่านะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย จะเป็นเหมือนเป็นแง่งหลุด นะครับหลุดเองนะครับ คือผมก็ไม่ได้ไปงัดไปแงะอะไรนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทางพระที่ท่านให้มานะก็คือได้มาอย่างไรแกะออกจากกันยังไง แต่โดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่ได้แกะออกเลยนะครับ เนื่องจากว่า เราเองก็ ยังเชื่อเรื่องพุทธคุณข้างในอยู่ว่าคง เมื่อถึงเวลาท่านก็จะออกเองนะครับ โอเคครับดูไปนะครับ เห็นไหมครับสันฐานก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ตรงไหนที่ส่วนพวกนี้นะครับตรงไหนที่เราเห็นในตามตลาดตามท้องที่เขาจะมาขายให้เรานะครับเป็นคมๆแล้วก็วางได้เลยนะครับไม่ใช่แน่นอน จะต้องเป็นหัวมนๆกลมๆจับดูแล้วจะเป็นผิวลื่นๆนะครับอย่างนั้นแน่นอน สันฐานก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่ นี่นะครับ ข้างในท่านก็จะเป็นอย่างนั้น ถึงแม้จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นหยักๆลื่นเป็นหยักๆเป็นคลื่นๆนะครับ แต่ไม่มีคมนะครับจับดูแล้วสัมผัสดูแล้วไม่มีคม นะครับ เอามาขูดขูดขูดตรงโต๊ะขูดใส่ไหนแล้วไม่มีคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนเล็กๆก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเล็กๆเห็นไหม ตรงปลายๆก็จะใหญ่ สังเกตดูนะครับตรงโคนจะเล็กๆตรงปลายจะใหญ่ พวกนี้ เหล็กไหลเงินยวงช่อเหล็กไหลเงินยวง อันนี้รูปพรรณสันฐานนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คิดว่าหลังจากที่ท่านดูคลิปนี้ผ่านไปแล้วครับ ผมก็เชื่อว่า หลายท่านถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับหรือจับ สันฐานได้ผมเชื่อว่า มีวัคซีนระดับหนึ่งนะครับคือไม่มี คือยากที่จะมาหลอกขายเหล็กไหลเงินยวงให้ท่านได้ง่ายๆนะครับถ้านอกเหนือรูปร่างนอกเหนือจากนี้นะครับ มันไม่มีแหละครับมันก็คือจะประมาณนี้แหละครับผมเหล็กไหลเงินยวง จะ ถึงแม้ว่าจะเล็กจะใหญ่ยังไงแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็จะคล้ายๆกันเอาง่ายๆนะครับเหมือนหวีกล้วยนั่นแหละครับหวีกล้วยผมก็เชื่อว่า เรามองปุ๊บเราก็รู้ว่าเป็นหวีกล้วยแต่หวีกล้วยแต่ละหวีเหมือนกันไหมครับลองเอาไปเทียบกัน ไม่มีทางเหมือนครับ เดี๋ยวเล็กบ้างจะ อะไรจะลูกไม่เท่ากันประมาณนี้นะครับ เหมือนกันครับเหล็กไหลเงินยวงก็คล้ายๆกันรูปร่างจะประมาณนี้แต่ หนึ่งเดียวในโลกครับไม่มีเหมือนกัน นะครับถ้ามีเหมือนกันก็คือมาจากโรงงานมาจากเบ้าหลอม ถ้าเป็นเบ้าหลอมปุ๊บความ สวยงามหรือว่าความเป็นธรรมชาติที่ตามซอกหลืบพวกนี้นะครับซอกหลืบอะไรที่มัน ลึกๆเว้าๆเนี่ยผมเชื่อว่าเครื่องมือ คงเข้าไม่ถึง ยังไงก็ต้องมีร่องรอยให้เห็นนะครับอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ โอเคครับต่อมาก็มาดูเรื่อง การทดสอบกันนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ครั้งแรกนะครับว่าเหล็กไหลเงินยวงเนี่ย เป็นลักษณะเป็นเหล็ก นะครับเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับไม่ใช่ เป็นเหล็กข้างในแล้วก็เอามาเคลือบด้วยโครเมียมนะครับไม่ใช่ เป็นเหล็กเนื้ออย่างนี้เลยครับทั้งหมดตลอดทั้งในและนอกเลย นะครับ มีความเป็นเหล็กมีส่วนผสมของเหล็กแน่นอนนะครับ ดูดติดเหล็กดูดติดแม่เหล็ก ดูดติดแม่เหล็กแต่ ไม่มีปฏิกิริยา ระหว่างกันก็คือว่าเอาเหล็กไหลเงินยวง2อันมาดูดกันเนี่ยไม่ติดนะครับ อันนี้ผมใช้แม่เหล็กแบบอ่อนๆนะครับแม่เหล็กแบบอ่อนๆมาดูดดูนะครับเป็นยังไงบ้าง อันนี้แม่เหล็กที่เราใช้ยึดสกรูทั่วไปนะครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะติดเลยนะครับติด นี่นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าผมเอาเหล็กไหลกับ2อันนี้มาติดกันติดไหมครับ ก็จะไม่ติดนะครับไม่ติด แต่ในทางกลับกันถ้าผมเอาแม่เหล็กมาดูดนี่ติดไหมครับติดนะได้ยินเสียงนะครับ ติด นะครับ ก็คือมีเหล็กแน่ๆในข้างในนะครับ มีความเป็นแม่เป็นเหล็กในตัว แต่ไม่มีพลังงานที่จะไปดูดกันได้นะครับ ถ้าพูดถึงธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่ผมสะสมอยู่ก็คือพวก เหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีอันนี้นอกเรื่องนะฮะอันนี้เหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีที่ อยู่แถวๆจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็ เป็นเหมือนก้อนดินทั่วไปนะครับเป็นเหมือน ดินที่เขาเอามาปั้นเป็นก้อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าความเป็น เหล็กน้ำพีจะมีคุณสมบัติในการดูดเหล็กเหมือนกันเห็นไหมครับดูนะ นี่ครับนี่เลยครับติดนะครับ ดูดติดแม่เหล็กเหมือนกัน ฟังเสียงนะครับผมเองก็ไม่ได้ให้ดูนะครับไม่ได้ให้ดูตรงจุดนั้นนะครับกล้องมันขยายได้เล็กสุดได้เท่านี้ แต่ว่าติดนะครับติด อันนี้คือ ลูกประคำเหล็กไหลลูกประคำของเหล็กน้ำพีนะครับ อันนี้ก็มีพุทธคุณนะครับมีพุทธคุณในตัวเหมือนกัน จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น ที่เขากำลัง มีข่าวกันอยู่ก็คือพวกเหล็ก อันนี้คือ แร่ เพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่ง ก็จะเป็นก้อนเท่านิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง ก็จะขยายดูเนื้อจะประมาณนี้นะครับ อันนี้สีจริงๆจะเป็นสีเหลืองๆคล้ายๆก้อนทองแต่ว่า มันจะไม่เหลืองขนาดนั้นนะครับ มีเป็นลักษณะคล้ายๆหินนี่แหละนะครับคล้ายๆหิน โอเคนะครับอันนี้นอกเรื่องกันละอันนี้คุยกันเรื่องเหล็กไหลเงินยวงแต่ไปถึงโน่นละโอเคนะครับ อันนี้ก็คือที่เราเห็นก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพุทธคุณเนี่ยอย่างที่ผมเคย พูดเมื่อก่อนหน้านั้นไปก็คือว่า ในเรื่องของ คงกระพันนะครับคงกระพันเนี่ย ผมเองสัมผัสด้วยตัวเองเกี่ยวกับเรื่องถ้าได้พกท่านถ้าได้พกเมื่อไหร่นะครับใส่คอใส่ที่กระเป๋าเสื้ออะไรเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ เกี่ยวกับเรื่องของมีคมเนี่ยจะไม่ได้เลือดจะไม่ได้เลือดเลย แต่ผมเมื่อไหร่ที่ผมไม่ได้แขวนไม่ได้ใส่นะครับ ก็มักจะได้เลือดบ่อยบ่อยมากๆนะครับตามนิ้วมือเนี่ยโดนตลอดเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกมาก นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแคล้วคลาด นะครับแคล้วคลาด เอาล่าสุดนะครับเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาสงกรานต์ปี 64เนี่ยกลับเชียงใหม่นะครับกลับเชียงใหม่ก็เอารถไปจอดอยู่ที่ บ้านของภรรยานะครับ ไปจอดอยู่ใต้ถุนไม่ใช่ใต้ถุนสิใต้ต้นขนุนนะครับใต้ต้นขนุนใหญ่ จอดคืนแรกไม่เป็นไรนะครับคืนแรกก็จอดตื่นเช้ามาก็มีใบไม้ตกใส่รถนิดนึง นะครับพอกลางคืนมา หัวค่ำมาของคืนถัดไป ผมก็ มีลางสังหรณ์ว่าอยากจะเอารถไปจอดที่อื่น ให้ถอยไปอีกสักหน่อยนึงนะครับไม่ชอบใบไม้อะไรประมาณนี้ก่อนจะเข้านอน ก็สตาร์ทรถถอยไปไว้อีก ที่หนึ่งนะครับห่างประมาณสัก5 เมตร จากนั้นนะครับตื่นเช้ามาทีเนี้ยปรากฏว่าตำแหน่งที่ผมจอดรถอยู่ตรงนั้นนะครับผมตรง ห้องผู้โดยสารรถนะครับ ขนุนนะครับใหญ่น่าจะประมาณ6ผมว่านะประมาณสัก7 7 7 7 ถึง 8 โลได้นะครับถ้าที่ดูด้วยสายตานะ ตกลงตำแหน่งนั้นพอดีด้วยความสูงประมาณ5 เมตร โอ้โหถ้าเกิดคิดในใจนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่เฉลียวใจหรือไม่มีอะไรมาดลบันดาลใจให้ผมถอยไปจากที่ตรงนั้นนะครับ ก็คงรถคันนั้นก็คงจะบุบแน่ๆ นะครับอันนี้ก็คือ แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดที่สัมผัสได้ง่ายที่สุดเลยนะครับตัวนี้ แต่นอกเหนือจากนั้นอาจจะ ระหว่างเดินทางอาจจะให้เราต้องเข้าแวะโน่นแวะนี่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นเรายังจับประเด็นไม่ได้อยู่แต่ตัวนี้เห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่ามีอะไรบันดาลใจให้ผมเนี่ยเอารถไปจอดที่อื่นนะครับ แล้วก็เรื่องค้าขายก็เช่นกันค้าขายเนี่ยอันนี้เหล็กไหลเงินยวงนี่มาทางนี้โดยตรงอยู่แล้วครับสำหรับท่านที่ทำมาค้าขายนะครับผม เงินนะครับชัดเจนอยู่แล้วก็คือชื่อเรียกก็คือเงินยวง มีเงินเป็นยวงนะครับเงินเป็นยวงเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาไม่ขาดสาย นะครับ ก็ สิ่งที่ผมสัมผัสได้ นะครับเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลเงินยวงนี่ก็คือผมพกตลอดอยู่แล้วนะครับ พกถือว่าเป็น ตัวนี้นะครับผมอันนี้ติดประจำกายผมเลยทุกวันผมต้องใส่ท่านนะครับทุกวัน แล้วก็มีพระเครื่องอีกรูปองค์หนึ่งนะครับที่ผมแขวน นะครับแล้วก็มีเหล็กไหลเงินยวงอันนี้แหละอันหนึ่งที่ผมแขวนใส่คอ ปรากฏว่า ในช่วงระยะเวลาที่ตั้งแต่ผมได้นี้มานะครับได้เหล็กไหลเงินยวงนี้มาเนี่ย เงินทองก็ไม่ขาดมือนะครับเงินทองก็ไม่ขาดมือและที่เห็นความมหัศจรรย์ที่สุดก็คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโควิดไม่ว่าจะรอบ1รอบ2รอบ3ก็แล้วแต่ นะครับ ผมขายสินค้าเนี่ยนะครับผมที่อื่นเนี่ยเขาขายไม่ได้นะขายสินค้าเดียวกันกับผมเลยเนี่ยนะครับอันเดียวกันวิธีการอันเดียวกันเลย แต่ของผมเนี่ยจะขายได้โดยเฉลี่ยเนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยก็ตกประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ ต่อวัน ยอดขายนะครับ ไม่ได้ตกนะครับไม่ได้ตก นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างหนึ่ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำมาค้าขาย ตั้งแต่พก เหล็กไหลเงินยวงนี้นะครับผมก็ธุรกิจ นะครับธุรกิจก็สามารถไปได้ตลอด นะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผ่อนรถผ่อนรถบ้านนะครับให้อยู่ไปได้นะครับไปได้ แม้กระทั่งในช่วงวิกฤตเนี่ย ก็ยังผ่านได้ นะครับตอนนี้ช่วงที่3เนี่ยก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้เลยในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย ถึงแม้ยอดขายมันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากมายนักนะครับปกติผมจะขายได้ประมาณนะครับประมาณ 60-70 รายการออเดอร์ต่อวันนะโดยเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้ผมจะรวบจะออเดอร์ก็จะลดลงมาที่ 30 ประมาณ 30-40 ต่อวันนะครับก็จะลดไปได้ก็จะจำนวนก็จะลดลงอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือผมก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ ส่วนนะครับส่วน จะ มีอะไรเข้ามาช่วยเหลือผมในสิ่งที่ผมมองไม่เห็นนั้นนะผมว่ามีแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็คือเหล็กไหลเงินยวงนี่แหละเพราะว่าผม ใส่ทุกวันนะครับใส่ทุกวันแล้วก็ ขอกับท่านทุกวันเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องนะครับสวดมนต์นะครับก่อนนอนเลยครับสำคัญที่สุด ก่อนนอนไหว้พระนะครับ ตอนนอนนะครับตอนนอนผมก็เอาลูกประคำที่ทำจากเหล็กน้ำพีนะครับผมเอามาบริกรรมคาถาของ หลวงพ่อปานวีระทโยวีระโคนายังวีระหิงสาวีระทาสีวีระทาสาวีระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาหม อันนั้นแหละครับที่เอามาเสริม มันก็สามารถ ช่วยให้เรานะครับช่วยให้เราทำมาค้าขายแล้วก็ ประกอบอาชีพ ไปได้นะครับบวกกับหลายๆอย่างที่เรา มีอยู่แล้วนะครับ คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับความขยันหมั่นเพียรนะครับความตั้งใจความซื่อสัตย์อันนั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะช่วยให้เราทำมาค้าขายได้ดีนะครับ แต่ว่า ถ้ามีสิ่งนั้นแล้วเท่าๆกัน นะครับ เราจะเหนือคนอื่นได้นะครับก็อาจจะมีพวก สิ่งที่เครื่องรางของขลัง ประมาณนี้นะครับเข้ามาช่วยส่งเสริม ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครไม่เชื่อก็ อย่าดูนะครับหากใครเชื่อ ก็ ลองพิจารณาและไตร่ตรองนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้รับฟังเข้าไปแล้วนะครับเราควรจะเอาไปวิเคราะห์นะครับ ถึงความน่าจะเป็นแล้วก็ศึกษาหลายๆทางพร้อมๆกันเอามาวิเคราะห์จากที่ผมพูดบางครั้งผมอาจจะพูดโกหก นะครับ หรือพูดจริง ก็ได้ แต่ว่าผมเองก็อยากจะบอกท่านว่า เครื่องรางของขลังนะครับ ท่านมีพุทธคุณจริงๆ หากไม่ดีจริงนะครับ จากอดีตหลายพันปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็คงไม่มีการสืบต่อกันมาแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ อยากจะแนะนำท่าน ให้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ท่านไหนที่สงสัยนะครับ ก็ส่งภาพมาให้ดูได้นะครับ สอบถามมาได้ นะครับ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลเงินยวงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ